โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อยู่กับเปิ้ลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือหาเงินห้าร้อยบาทจากการเทรด IQ Option นะครับผม หยาม เอาง่ายๆคือหยามนะครับ ภาษาอีสานกันเลยเนาะเออภาษาบ้านเฮานะครับผม วันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพามาเทรด อีกวันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่า กี่ไม้นะครับผมจะแพ้กี่ไม้ชนะกี่ไม้โอเควันนี้มาลุ้นต่อกันนะครับผม วันนี้ก็จะเติมเข้าไปอีกยี่สิบเหรียญเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้เติมเข้าไปแล้วอาจจะไม่เติมให้ดูนะครับผม เติมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาเทรดอีกนะครับผมถ้ามีกำไรอะไรแล้วก็ ถอนเหมือนเดิมนะครับผมถ้าแพ้ก็จบกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ไปที่ กราฟ ก่อนเลยเนาะ จะได้เข้าไหมเนี่ยเข้าดีไหมเนี่ยมองว่าน่าจะขึ้นนะครับเพราะว่ามี แนวรับอยู่นะครับผมกดไปแล้วนะครับผม มาลุ้นกัน กับออเดอร์แรกนะครับ ทุบแล้วครับ ทุบนาทีสุดท้ายด้วยครับ ทุบโอ้โหแรงเลยทีนี้นะครับ จบข่าว จบข่าว จบข่าวจังสีนี่จบข่าว โอ้โห ไม่รอดนะครับ ตาย อีกแล้ว ไม้แรก มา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  ผมว่ามันน่าจะขึ้นได้อยู่ตรงนี้มันมี รับเยอะอยู่นะครับมีเส้นจิตด้วย เดี๋ยวผมจะซื้อขึ้นอีกนะครับผม ถ้าแพ้ก็คือจบนะครับ ถ้าชนะก็ได้ไปต่อ ย่อไหม ไปแล้ว เอาไงดีกดเลยไหมเนี่ย ย่อมาหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวจะเข้าแล้วจะกดแล้ว แทงสื่อมาเข่าหยังยังมีคือพวกเขาแต่เมื่อกี้พวน เอาเอาย่อแล้ว เอาบ่ท่านผู้ชมเอาบ่ ไงดีเนี่ย แต่มาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ย เข้าไปแล้วครับ ท่านผู้ชม เรียบร้อย มาลุ้นกัน พอเข้าไปแล้วแรงซื้อก็ไม่มาทีนี้ ได้แต่ลุ้น ขายทิ้งดีไหมเนี่ย เริ่มเสียงดังไปหน่อย อ๋อ เก้า แปดเจ็ดหกห้า หนึ่ง เรียบร้อยเฉียดฉิว โอ้ยสี่ห้าจุดก็เอาเอา ไปต่อไปต่อ ได้ไปต่อนะครับ เกือบบอลอด อ่าน่าสนน่าสน จัดเลยไหมเนี่ย เราดูก่อนฝั่งซ้ายมีต้านอะไรไหม มีอยู่นะครับผม อ่า แห่งนี้เป็นต้านสำคัญด้วย อ่ารอ reject reject แล้วนะครับเดี๋ยวรอย่อขึ้นมาก่อน ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก กดไปแล้วครับ มาลุ้นกัน กดแล้วก็ได้แต่ลุ้นนะครับผม ตามเทคนิค เทคนิคอะไรไม่รู้ <laughs> ซื้อตามแนวรับแนวต้านนะครับผม ถึงแนวรับแนวต้านมี แท่ง reject ก่อนหน้าครับผมนั่นแหละ แค่นั้นแหละ เหมือนเดิม คู่นี้คู่นี้คู่นี้มีอะไรน่าสน นี่ก็มีโหซอย มียิบย่อยเลยนะครับเป็นแนวรับ แต่คู่นี้น่าสนกว่าเพราะว่าเป็น เป็นต้านที่สำคัญนะครับต้านนั้นก็คือส่งกราฟลงมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกัน <coughs> เดี๋ยวไปต่อครับ แน่แน่แน่รู้สึกว่าบินนะที่สุดท้ายละบาท ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาทุบสิทุบทุบ สิบแปด สิบห้า สามสองหนึ่ง ไปต่อไปต่อเอ้ยเนาะ เมื่อย ได้เข้าอยู่นะครับนึกว่าจะไม่ได้เข้าเอามาลุ้นแล้วนะครับ ดีใจไว้ก่อนเลยดีใจที่ได้เข้า <laughs> ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเนี่ย สู้กันใหญ่เลยแรงซื้อแรงขายทีนี้ แหมอย่าสิมาทุบแหมย่ำเด้ อย่าทุบสิ ไปพี่ขึ้นไป ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง
ถามว่ามันรับก่อนหลัง มึงก็ยังขู่กูมากสิกูก็กลัว
เรียบร้อยนะครับผมชนะไปโอเคจบปิดจ็อบ <coughs> เฮ้ยเกือบตาย โอเคเดี๋ยวเรา ถอนนะครับแล้วก็ ปิดจ็อบวันนี้นะครับผมครับผมเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามนั่นแหละนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับผม ฝากไว้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็ลองไปศึกษาต่อดูนะครับเป็นการหาเงินอีกทางหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับถ้าชอบก็ ลองศึกษา ลองทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ ลองฝึกบัญชี demo มีให้ฝึกอยู่นะครับผมอย่าเพิ่งลงเงินจริงก็ได้ โอเคฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ